Kia ora สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูอ้อนจะมาแนะนำเมืองนะคะในนิวซีแลนด์นะคะสี่เมืองใหญ่ด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าครูอ้อนนะคะได้รับคำถามจากนักเรียนนะคะ หลาย ๆ ท่านว่าอยากจะไปเรียนนิวซีแลนด์แต่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปเรียนเมืองอะไรดีนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเมืองค่ะ ซึ่งเมืองในคลิปนี้นะคะก็จะเป็น สี่ เมืองใหญ่นะคะ ก็จะมี Auckland Christchurch Wellington และ Dunedin ค่ะสองเมืองอยู่เกาะเหนือและสองเมืองอยู่เกาะใต้ค่ะ เมืองแรกนะคะที่จะแนะนำก็คือเมืองโอ๊กแลนด์ค่ะ โอ๊กแลนด์นะคะเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์ค่ะ โอ๊กแลนด์ไม่ใช่เมืองหลวงนะคะ เป็นเมืองใหญ่ค่ะ เป็นเมืองเศรษฐกิจค่ะ นิวซีแลนด์มีประชากร ห้า ล้านคน อยู่ที่โอ๊กแลนด์ไปแล้ว สอง ล้านคนค่ะ ข้อดีของโอ๊กแลนด์นะคะก็คือ หนึ่ง ค่ะ การคมนาคมนะคะสะดวกค่ะ มีรถบัส รถไฟ มีทั้งเฟอร์รี่นะคะ เดินทางในเมืองเนี่ยได้สะดวกสบายมากเลยค่ะ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือเดินทางสะดวกหมายถึงว่าเดินทางจากเมืองไทยไป นิวซีแลนด์ค่ะ ไปโอ๊กแลนด์เนี่ยสะดวกมาก เพราะว่า เรามีสายการบินไทยนะคะ ที่บินตรงกรุงเทพโอ๊กแลนด์นะคะ แล้วก็หลายสายการบินนะคะ หลักๆก็จะลงที่โอ๊กแลนด์ค่ะ เพราะว่าเป็นเมืองใหญ่ค่ะ ส่วนข้อดีข้อต่อมานะคะ ก็คือด้วยความที่โอ๊กแลนด์เป็นเมืองใหญ่ค่ะ ดังนั้นก็จะมี ห้างนะคะ จะมีร้านค้า มี shop นะคะ มากมายนะคะ รวมถึงร้านอาหารด้วยค่ะ คือเท่าที่ครูอ้อนอะไปชิมร้านอาหารโดยเฉพาะร้านอาหารไทยเนี่ยนะคะ ใน นิวซีแลนด์เนี่ย ครูอ้อนว่าร้านอาหารในโอ๊กแลนด์ร้านอาหารไทยในโอ๊กแลนด์เนี่ยคือรสชาติคือที่สุดแล้วว่าในการส่วนผสมนะคะ ในการที่จะมาทำเป็นอาหารไทยอะไรเงี้ยน่าจะอยู่ที่โอ๊กแลนด์เยอะค่ะ แล้วก็โอ๊กแลนด์ก็มีร้านเกาหลีร้านหนึ่งด้วยที่อร่อยมากๆครูอ้อนยังรู้สึกว่าอร่อยกว่าไปกินที่เกาหลีอีกเลยนะคะ ก็คือคือเรื่องอาหารเรื่องสิ่งของเรื่องการซื้อของอะไรเงี้ยค่อนข้างหายห่วงนะคะเพราะโอ๊กแลนด์เนี่ยเป็นเป็นเมืองใหญ่เนาะก็จะมีร้านค้ามากมายนะคะ มีคาเฟ่มีกิจกรรมให้เราทำไม่เหงานะคะ แล้วก็มีห้างมีสิ่งที่สิ่งอำนวยความสะดวกที่เราอยากได้มากมายนะคะ ข้อเสียของโอ๊กแลนด์นะคะก็คือด้วยความที่เป็นเมืองใหญ่ค่ะ ค่าครองชีพก็เลยแพงนะคะ วิธีการสังเกตค่าครองชีพนะคะ เราดูได้จากค่าบ้านค่ะ ถ้าเราเข้า Trade Me นะคะ แล้วก็ไปดูค่าบ้านเราจะสังเกตว่าบ้านในโอ๊กแลนด์เนี่ยค่อนข้างจะแพงกว่าในเมืองอื่นๆนะคะ แพงที่สุดเลยนะคะ หรือแม้แต่ค่า host family อะค่ะ ในโอ๊กแลนด์เนี่ยค่า host จะแพงกว่าเมืองอื่นๆด้วยนะคะ ลองลองเราก็ดูจากค่าบ้านได้จากนี้ได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะโอ๊กแลนด์ก็เป็นเมืองที่เป็นที่นิยมของนักเรียนด้วยนะคะ เพราะว่า ในโอ๊กแลนด์เนี่ยมีมหาวิทยาลัยสองแห่งด้วยกันนะคะ University of Auckland แล้วก็ Auckland University of Technology ค่ะ แล้วตัวครูอ้อนเองนะคะ ก็จบมาจาก U of Auckland ด้วยค่ะ ดังนั้นเรียกว่าโอ๊กแลนด์เนี่ยเป็นถิ่นเก่าเลยทีเดียว ดังนั้นน้องๆที่อยากจะไปเรียนภาษานะคะโอ๊กแลนด์ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบเมืองใหญ่ คนที่ชอบไลฟ์สไตล์แบบ lively สดใสอะไรเงี้ยค่ะ มีสิ่งเป็นคนสามารถมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอ๊กแลนด์เป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ เมืองต่อมานะคะ เมืองที่สองนะคะที่จะแนะนำนะคะก็คือไครสต์เชิร์ชค่ะไครสต์เชิร์ชนะคะเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของนิวซีแลนด์ค่ะ เป็นเมืองที่ตอบโจทย์นักเรียนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองที่มีมหาวิทยาลัยนะคะ คือ University of Canterbury แล้วก็ Lincoln University ค่ะ แล้วก็ยังมี Polytechnic นะคะ Ara Institute of Technology อีกด้วยค่ะ แล้วก็เป็นเมืองที่เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบความใหญ่ความเยอะของเมืองนะคะ แต่ก็ยังอยากได้ความเป็นเมืองอยู่นะคะ บวกกับธรรมชาตินะคะ ในเกาะใต้นะคะ ก็ข้อดีของเมืองนี้นะคะที่เด่นๆเลยนะคะ ก็คือค่าครองชีพค่ะ ค่าครองชีพของไครสต์เชิร์ชนะคะ ถูกกว่าที่โอ๊กแลนด์แล้วก็เวลลิงตันอีกด้วยนะคะ ก็เรียกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ เรื่องค่าครองชีพเนี่ยคือยกให้ไครสต์เชิร์ชเลยว่าเป็นมีค่าครองชีพที่ไม่แพงนะคะ ในขณะที่ก็มีความเป็นเมืองแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ และรวมถึงเมืองไครสต์เชิร์ชเนี่ยก็อยู่ในเกาะใต้ค่ะ ซึ่งเกาะใต้เนี่ยเป็นเกาะที่ สำหรับนักท่องเที่ยวเลย นักท่องเที่ยวมักจะเที่ยวเกาะใต้มีสถานที่ที่เที่ยวในเกาะใต้มากมายนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น Lake เทคาโปนะคะควีนส์ทาวน์นะคะ จะไป ทวิโซนะคะ ไปกินปลาแซลมอนน้ำจืดที่ อยู่ในน้ำที่สะอาดที่สุดในโลกอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าจะไปเที่ยวในที่ต่างๆของเกาะใต้ไปเมาท์คุกไปอาคารัวค่ะ คือไครสต์เชิร์ชจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเที่ยวด้วยนะคะ ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็เป็นอีกเมืองนึงที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็เรื่อง แผ่นดินไหวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เด็กถามอยู่ว่ายังไหวอยู่ไหม ก็อยากจะบอกย้ำอีกครั้งนึงนะคะว่าไครสต์เชิร์ชเนี่ยมีแผ่นดินไหวเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะ แต่มันคือ สิบ ปีที่แล้วค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะที่เขาไหวก็คือก็ทั้งประเทศก็ไหวค่ะ แล้วอย่างบางประเทศที่เป็นเกาะเหมือนกันเขาไหวทุกวัน ยังมีคนไป เที่ยวบ่อยๆเลย นิวซีแลนด์ก็โดยเฉพาะไครสต์เชิร์ชก็มักจะน้อยใจว่าทำไมคนถึงแบบยังคิดว่าไครสต์เชิร์ชเป็นแบบยังมีภัยพิบัติคือแผ่นดินไหวอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย คือไม่ต้องกลัวนะคะ ก็คือมาเรียนที่ไครสต์เชิร์ชได้ค่ะ นักเรียนอยู่เต็มเลย สำหรับเมืองที่สามนะคะที่จะแนะนำนะคะก็คือเวลลิงตันค่ะ เวลลิงตันนะคะก็คือมี มหาวิทยาลัยนะคะก็คือ Victoria University of Wellington ค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ มี เขาเรียกว่าอันดับหนึ่งด้านงานวิจัยเลยนะคะของนิวซีแลนด์เลยนะคะ ดังนั้น ที่นี่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะที่นักเรียนสนใจนะคะ เมืองนี้มีความพิเศษก็คือเนื่องจากเป็นเมืองหลวงค่ะ ดังนั้นเป็นเมืองหลวงก็คือจะเป็นศูนย์ราชการนะคะ เป็นเมืองแห่งแห่งราชการนะคะ ก็จะเป็นที่ตั้งของไม่ว่าจะเป็นรัฐสภานะคะ เป็น ทำเนียบสำหรับ นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ในการทำงาน แล้วก็เป็นที่ตั้งของสถานทูตนะคะ ทุกประเทศนะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่เวลลิงตันค่ะ เนื่องจากเวลลิงตันเป็นเมืองหลวงนั่นเองค่ะ ความสวยงามของเมืองเวลลิงตันเนี่ยก็คือจะสวยมากเพราะว่า จะตั้งอยู่หน้าอ่าวเลยนะคะ แล้วก็เวลลิงตันเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางนะคะของประเทศนะคะ ก็เลยจะมีความสวยงาม มีความทะเลอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นเมืองเรียกว่า compact ก็คือไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้กว้างมากเท่าแบบโอ๊กแลนด์หรือว่าไครสต์เชิร์ชนะคะ ก็คือเป็นเมืองที่มีทุกอย่างอยู่ในเมืองที่น่ารักน่ารักเรียกเป็นเมืองหลวงที่แบบน่ารักน่ารักมีทุกอย่างเลยนะคะ แต่ข้อเสียด้วยความที่ว่า อยู่ในกึ่งอยู่ในช่องลมอะค่ะ เพราะอยู่ตรงกลางของประเทศนะคะ อยู่ตรงระหว่างเกาะเหนือกับใต้เนี่ย ก็อาจจะทำให้ช่วงฤดูหนาวเนี่ยมีลมแรงมากๆ คือเรียกว่า windy city เลยนะคะ เป็นเมืองแห่งลมนะคะ แต่ก็ นักเรียนที่ไปอยู่เวลลิงตันชอบทุกคนค่ะ ชอบเวลลิงตันนะคะ เมืองที่สี่นะคะที่จะแนะนำนะคะ อีกเมืองหนึ่งนะคะ ก็คือดันเนดินค่ะ ดันเนดินเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่เกาะใต้ค่ะ เกาะใต้คือใต้ลงไปเลยนะคะ <laughs> เป็นเมืองเรียกว่าเป็นเมืองแห่ง นักเรียนนะคะ เป็นเมืองที่มีมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือ University of Otago เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของนิวซีแลนด์ค่ะ ความสวยงามของ University of Otago คือสวยมาก เมืองนี้นะคะมีความเป็นแบบสกอตแลนด์เหมือน Scottish นี้เลยนะคะ มีสกอตเหมือนยกสกอตแลนด์มาไว้ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่แบบด้วยความที่อยู่เกาะใต้ค่ะ ความสวยงามของธรรมชาตินะคะ วันดีคืนดีนักเรียนก็จะเจอแบบเพนกวินเดินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินอยู่ข้างชายหาดเลยนะคะ คือเป็นเรื่องแบบมีความกลมกลืนกับธรรมชาติมากนะคะ เมืองนี้เนี่ยจุดเด่นของเขานะคะ ก็คือหนึ่งเป็นเมืองเขาเรียกว่าเป็นเมืองแห่งนักเรียนค่ะ เป็นเมืองที่ว่ามีนักเรียนไปเรียนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระดับมัธยมนะคะ หรือว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าระดับ ปริญญาตรีโทเอกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นเมืองแห่งเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่มีประชากรอายุโดยเฉลี่ยเนี่ยเป็นช่วงวัยรุ่นแล้วก็วัยกลางคน คือไม่ได้แบบมีเด็กน้อยเยอะหรือไม่ได้มีคนแก่เยอะเนี่ยค่ะ เป็นเมืองสำหรับเป็นวัยที่แบบ active อะค่ะ ก็เมืองนี้ก็เลยจะแบบสดใส lively ตลอดเวลานะคะ ก็คือเป็นเมืองที่อีกเมืองหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ มี University of Otago นะคะ แล้วก็มีพวกสถาบัน รัฐบาลนะคะ ก็คือ Otago Polytechnic นะคะ อยู่ที่เมืองนี้ค่ะ ถ้าจะพูดถึงข้อเสียของเมืองนี้คือมันไกลค่ะ ด้วยความที่ว่าอยู่เกาะใต้ด้วยแล้วก็อยู่แบบจะค่อนข้างไปทางใต้ทุกคนก็รู้จะรู้สึกว่าโอ้ไกลเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องต่อเครื่องหลายต่อหน่อยนะคะ แต่ก็คุ้มนะคะ ต่อเครื่องต่อเครื่องหลายต่อเนี่ย แต่คุ้มถ้าเทียบกับความสวยงามของเมืองนะคะ แล้วก็ความความเป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะ แล้วก็ University of Otago เนี่ยเป็นเป็นมหาวิทยาลัยที่คนนิวซีแลนด์นิยมไปเรียนมากที่สุดด้วยนะคะ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งของดันเนดินนะคะ ก็คือหลายคนจะรู้สึกว่ามันหนาวนะคะ ด้วยความที่อยู่เกาะใต้นะคะ และอยู่ใกล้กับขั้วโลกใต้ด้วยก็จะรู้สึกหนาวนะคะ แต่ว่าความหนาวก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับนักเรียนที่อยากจะสัมผัสธรรมชาติแล้วก็อยากจะเรียนในมหาวิทยาลัยที่เรียกว่าสวยงามมากๆที่สุดของนิวซีแลนด์แห่งหนึ่งเลยนะคะ สี่เมืองยอดนิยมนะคะที่หลายคนสนใจไปเรียนนะคะ เป็นเมืองเรียกว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ของนิวซีแลนด์เลยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะครูอ้อนจะมาแนะนำเมืองเล็กๆของนิวซีแลนด์ค่ะ เมืองเล็กๆเนี่ยก็มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีข้อดีของเขาแตกต่างกันไปด้วยค่ะ วันนี้นะคะครูอ้อนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สนใจไปเรียนต่อนิวซีแลนด์นะคะ สามารถแอดไลน์แอดมาได้นะคะ at atnz ค่ะ หรือเข้าในเพจ Facebook นะคะ New Zealand Center ค่ะ แล้วก็สนใจเรียนต่อนิวซีแลนด์นะคะ ปรึกษาครูอ้อนได้ค่ะ วางแผนการเรียนรายบุคคลเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บาย